ขอบคุณค่ะขอโอกาสค่ะ
สามคิว เชิญ
กราบคารวะท่านอาจารย์ค่ะเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ
อืม
ออนไลน์เรียนธรรมค่ะ ก็วันนี้ก็ไปเก็บผักให้นะคะ ก็จะเก็บผักที่มันมีมากแล้วก็งามแล้วก็แต่งแปลงไปด้วยค่ะอาจารย์ก็
อืม
ตัดแต่งก็จะได้ปืนนกไส้เยอะนะคะ
อืมอืม
เพื่อนพริกเนี่ยจะมีแมลงเนี่ยเขาแมลงทองแมลงอะไรเต่าเล็กๆค่ะกินใบเขาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนพริกอะค่ะ
อืมอืม อืม
ก็ผักกาดนาผักกาดไร่อะก็เห็นผักกาดไร่อะที่อยู่ตรงแบบทรายเฉยๆไม่มีน้ำไม่มีอะไรค่ะงามมากเลยค่ะ
อืม อืมอืม
ออนก็เก็บของที่มันงามๆและที่มันแห้งแล้งอะค่ะความความแข็งแรงของเขาอะค่ะก็จะดูต้นไม้อะค่ะ
อ่า อ่า อืม
แล้วก็ ก็วันนี้ก็ได้ผัก มีอันพืชนกไส้จะเยอะนะคะผักกาดนาผักกาดไร่ แล้วก็มี โสมไทยหน่อยเอ็นนี่ก็นิดหน่อยค่ะอาจารย์ก็เห็นไหนเยอะๆก็จะเอามาเยอะๆ
อืม
ก็คือจะไปที่แปลงก็จะดูว่า เขาไปคุมต้นไม้ของเราที่ปลูกอยู่ไหมก็จะแต่งแปลงทำไปด้วยอะค่ะไม่ได้เลือกแต่เก็บเฉยๆนะคะ
อืม อืมอืม
ค่ะแล้วก็ ก็มาพอประมาณหนึ่งนะคะให้ปยานางค่ะออนก็กะดูตะกร้าเดียวนะคะไม่ไม่ล้นมาก
อืม จริงๆอ่ะพี่พี่น้องสามารถกินอันนี้ได้เนี่ยอาจารย์ก็ภูมิใจมากแล้วล่ะนะ เนี่ยผักกาดนาผักกาดไร่ นะปืนนกไส้นะเพื่อนพริกอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ตัวอื่นๆที่มันเกิดได้บ้างนะอะไรที่เกิดได้โอ้ท่านี้ก็ภูมิใจแล้วเพราะพวกนี้เกิดได้เยอะมากเกิดง่ายนะพวกนี้เกิดง่ายเกิดเยอะแต่จะมากินกินยากจะมากินเพียวๆเคี้ยวๆกินยาก เออแต่พอเรามาปั่นกินยากไหม ไม่ยากเนาะกินง่ายเนาะมาปั่นกินรวมกับมากินผัก ป่าเพียวๆเรายังจะกินได้เลยอาจารย์ว่างั้นนะ เราเอามาปั่นกินเนี่ยแล้วก็ยิ่งไปผสมกับผักบ้านเข้าไปอีกผักนะผักปลูกเข้าไปอีกก็ง่ายขึ้น เนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จมากแล้วนะอาจารย์รณรงค์กินผักป่ามันไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จและไม่สำเร็จนะโอ้อาจารย์ก็บอกเนาะชีวิตมันจะอีกกี่ชาติเนาะแล้วก็ว่านะ จะอีกกี่ชาติเนาะจะพากันกินได้นะก็ยังคิดคิดอยู่นะ โอ้โหเอาไปเอามาสำเร็จจนได้นะ <laughs> ปั่นกินชาตินี้สำเร็จแล้ว <laughs> พอไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนั้น <laughs> ไม่รู้อะไรอยู่ในนั้น ดีอ้าวอ้าวเล่าต่อได้
ค่ะ ก็มีผัสสะนิดนึงนะคะ ก็ตั้งแต่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีรางวัลให้นะมีรางวัลให้เขาจะมารางวัลได้นะนี่น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว
อ่ะ
เอาเลย อ่า
ก็ ก็ระหว่างทำ
ใครจะเอาน้ำมะพร้าวมาได้
ทำทำทำปั่นมัน
อ่าปักกิ้งอ่าปักกิ้ง
ก็ต้องมีบ้างค่ะอาจารย์ <laughs> อย่างบอกว่าไม่ถูกใจแต่ละท่านก็เหมือนเราก็เคยทำมาเนาะ
อืม
ก็ต้องอ้าวรสมันจะกลมกล่อมมันใส่นู่นนี่อ่อนว่าการที่เราทำอ่ะเพราะอะไรอาจารย์บอกว่า ให้มันล้างกิเลสอ่าทำเพื่อให้ได้เคี้ยวบ้างเราไม่ได้ทำเพื่อขายเนียนเพื่อให้คนทั้งโลกทำอย่างเงี้ยดูวัสดุที่เรามีที่จะปั่นนะคะอย่างวันนี้ออนก็บอกว่าน้องเขามีปั่นเนียนปั่นดีมากเพราะอะไร ก็คือได้ซื้อแคนตาลูปจากข้างนอกมาผลไม้มันก็จะเยอะใช่ไหมคะก็ปั่นผลไม้ก็ <laughs> อาก็บอกว่านี่แหละทานดีมากเลยคือเนียนมันคือเห็นรูปเห็นรูปเขาแล้วอะมันเหมือนที่ขายแบบทางท้องทางตลาดทางโลกโลกอะค่ะ แต่เราก็ดูว่าเราชิงชังไหมชอบไหมเราก็เฉยๆนะคะออนก็คือมาดูจิตตัวเองว่ามันนิ่งขึ้น <laughs> แต่ดูเห็นตอนที่ทำที่ว่าอ้าวให้ออนเป็นแม่ฐานนะจะมีผู้ช่วยออนบอกว่าเรามาร่วมกันคิดไม่เป็นแม่ฐานไม่ฐานหรอก <laughs> แม่ฐานมันต้องเป็นคนมาสั่งวงการอย่างเดียวอย่างเดียวไหมออนบอกว่าต้องเก็บเองทำเองทุกอย่างเหมือนที่อาง้อบอกคุณจะทำอะไรคุณต้องดูขบวนการเลยนะต้องไปเก็บผักเองหาเองทำเองชงเองแล้วก็เอามาเรียกให้ใครมาช่วยก็มาแจกงานอย่างเงี้ยค่ะ ออนก็คือออนเราไม่ได้คิดนะคะเพื่อนไหนอยากมาช่วยมาทำร่วมกันก็มาด้วยกันได้หรือว่าบอกกล่าวกันได้นะคะแล้วก็ใช้อปริหารกันค่ะอาจารย์จะมาทำอะไรนะคะ ก็มาถามพี่น้องเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือน ท่านไหนจะต้องการแบบไหนก็เอามาปั่นได้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ยึดว่าตรงไหน ก็คือมันก็เห็นว่าการที่เราได้ทำมันก็เหมือนได้เจอผัสสะเราก็ดูใจตัวเองดูเวทนาตัวเองไปด้วยอะค่ะ อย่างวันนี้ <laughs> มันมีจิตตัวยึดอะไรนิดนึง ว่าที่ว่าอึงทำเสร็จแล้วเราจะขออนุญาตไปลงแปลงเราไม่ได้มาช่วยเลือก
พี่กำลังจะมาเหรอ
ไม่ได้มาช่วยเลือกผักที่เอามานะคะที่ว่าแต่งแปลงมาหาอาจารย์ก็กล่าวว่าใบแก่ๆเดี๋ยวก็มาลอกอย่างท่านก็เอาไปปั่นไปลวกก็คือดูใบที่สมบูรณ์คือออนตัดแต่งหมดเรายังแต่งให้ไม่หมดดีอะค่ะเพราะอะไรคะความที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปลงแปลงมันจะร้อนออนจะต้องขุดหลุมกล้วยเนี่ยแปลงข้างหน้านี่มันร้อนมากนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเพื่อนตรงนี้ค่ะแต่ก็ได้ไปช่วยอันนึกอะค่ะปุ๊บ <laughs> ที่นอนอยู่ท่านเป็นอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นท่านนอนห่มผ้าตัวเย็น แล้วก็มีเพื่อนก็ช่วยวัดอุณหภูมิ สามสิบสี่จุดสอง ปลายเท้าเย็นบอกว่าไม่มีแรงอะไรเงี้ยก็เลยวิ่งหากระเป๋าน้ำร้อนให้ค่ะอาจารย์ไม่ใช่วิ่งค่ะก็พยายามขอกระเป๋าน้ำร้อนท่านไหนมี ก็หลังจากนั้นประมาณสิบห้านาทีใช้กระเป๋าน้ำร้อน อาจ่อมก็ไปช่วยค่ะ ก็เอาน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนให้มีตะไคร้น้ำสมุนไพรปรับฤทธิ์เย็นใส่น้ำร้อนแล้วก็น้ำต้มผักร้อนๆน้ำแกงค่ะท่านก็วนแล้วก็ให้ท่านประคบบอกอ๋อแล้วแบบ อันนึก <laughs> ลองดูซิว่ากินพอเพียงไหมอันนึกบอกเมื่อวานกินน้อยเมื่อคืนนอนหลับอ่อนก็เอ๊ะมันเคยอาจจะกาดปรับสมดุลอย่าง สมัยก่อนออนก็เคยเป็นหรือแม่ค่ะผม
เอากระชับนิดนึงนะเดี๋ยวให้
ค่ะ
เอาอ่อนเสร็จป้าเอาอ่อนเสร็จเดี๋ยวจะให้ทางบ้านเลยนะ
ค่ะก็คือ
ทางบ้านรออยู่
ค่ะได้ได้ช่วยแป๊บหนึ่งประมาณยี่สิบนาทีก็ไม่ สามสี่จุดสอง เป็นสามหกค่ะอาจารย์ก็ดีขึ้นลุกขึ้นได้ตอนแรกบอกไม่มีแรงออนบอกว่างั้นต้องไปนอนห้องพยาบาลท่านบอกไม่เอานะคะออนเลยบอกอ่ะนึกทำใจเลยโชคดีอีกแล้วไลฟ์หมดไปแล้วรับเต็มเต็มแล้วนึกซิสารภาพเป็นไงก็ให้ท่านดูเวทนาตัวเองหรือว่าเตวิโชไปนะคะ
อืม
ก็ไม่ห่วงนะคะออนก็ไปทำแปลงได้กำลังก็ดีค่ะอาจารย์มันไม่หิวท้องมันไม่ร้องมันสบายมากเลยจะยกจะหามแล้วแดดร้อนในเนี่ยปกติออนจะเหงื่อออกมากเลยร้อนเยอะช่วงนี้ไม่มีอะค่ะ
อืม
ดูอืมรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะคะจากการที่ได้ทานแบบนี้แล้วก็มื้อเดียวมาตลอดตั้งแต่งานพุทธาค่ะอาจารย์
อืม
ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่าสาธุ อ้าวให้ทางบ้านก่อนเนาะตัด